เชฟครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เนื่องจากเราออกจากบ้านไม่ได้เนี่ย ก็เลยคิดกับโปรบุสิตว่า
อ่า ครับ
เราอยากจะลองเป็นพวกเดินป่าดูแคมปิ้ง
อ๋อแคมปิ้งนะครับ
นะ แคมปิ้งด้วยซ้อมกอล์ฟด้วย
อ่า
ที่เดียวในโลก นะครับ
อ่าฮะ อ๋อเราเซตสถานที่ไว้หมดแล้วเนาะ
ถูกต้อง
ตอนแรกเราจะเอาเข้าไปในสนามหญ้าเนาะแต่ว่าวันนี้พอดีฝนตกเนาะ
ใช่ไม่เอื้ออำนวยก็เลย
อ่า
ทำมันกลางบ้านนี่แหละ
นี่นะครับเราก็มีย่างสเต็กกินกันเนาะ
ใช่
แหมสายแคมปิ้งนะครับ
อุปกรณ์มันอาจจะดูง่อยๆหน่อยนะก็หาเท่าที่มีนี่แหละเออ
อ่า อ่า
เอาเท่าที่มีก่อน
ไม่ง่อยนะเก้าอี้ตัวนี้ผมกว่าจะได้มานี่
โดนมาหลายแสนเหรอ
โอ้โดนเป็นแสน
อ๋อ
อืม
อะไรนะเก้าอี้ บอสเบรกเหรอ
อ่าบอสเบก
โอ้โห
อ่า
น้องโฆษณาให้เขาไหมเนี่ย
ฮะ เหลาเฉยๆเหลาให้ฟังเฉยๆ
อ๋อเราเฉยๆนะ อ๋อ โอเคครับ
อ่า มาดูผมย่างสเต็กดีกว่าแต่ว่าผมว่าไหม้แล้วล่ะ โปรเจกต์ย่างสเต็กสิครับ
นี่ได้แรงบันดาลใจมาจาก
อ๋อ
แซกวัยรุ่นทำกินนะเนี่ย
อ๋อไอ้ที่เขาว่าอะไรนะไอ้ วันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่านะ
เออ
อ๋อ วันหนึ่งโปรเจกต์จะเดินเข้าป่า อืมโอ้น่ากินนะโปรเจกต์
หมูครับ
เฮ้ยหมูสิ
อ๋อถ่านนี่แหละ
อืม โอ้เดี๋ยวนี้เนาะก่อไฟ ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ
ไม่ยากครับ
โปรภูสิตก็ก่อเองได้
ใช่
อืม
โควิดทำให้ ทุกคนต้องเก่งขึ้นดีขึ้นนะครับ
อ่าฮะ อืม อืมเป็นเชฟด้วย
เป็นเชฟด้วย เพราะปกติเนี่ยทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็นนะเราอ่ะ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยผมได้อยู่
เออ อ๋อได้อยู่เหรอ
อ่า
ผมนี่ง่อยเลย
ผมได้อยู่ผมได้อยู่
เออ
อืม เชฟเจ็ด
เชฟเจษเหรออ๋อเชฟเจษกับเชฟสิทธิ์นะครับวันนี้
เชฟเจ็ด เฮ้ยผมวาดสุกแล้วนะเชฟ
เอาเหรอพอยัง
คิดว่าพอแล้วนะ
เดี๋ยวเตรียม
อ่า โอเคนี่คุณพ่อ
หั่นเดี๋ยวหั่น
อันนี้ผมหมักเองนะครับ
อ่า
ไม่มีอะไรอันนี้คุณพ่อเป็นคนทำ
น้ำจิ้มเนี่ย
จิ้มอย่างดีครับ
นี่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ย what the heck
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
what the heck
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าวโอเคโอเค
โอ้
เดี๋ยวค่อยๆย่างเนาะกินกัน
อ่าฮะ ถอดถุงมือก่อนเนาะ
อ่า
จะใส่ถุงมือทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวโปรภูสิทธิ์เนี่ยจะเป็นคน ชอบทำอาหารนิดนึง
อ่า
โปรเจกต์ก็ซ้อมไปแล้วกัน
โอเค
อ่า
มาหั่นเลยนะดูทีว่าสุกยัง
โอเค ดูฝีมือโปรภูสิทธิ์ก่อน แดงแจ๋เลยดิ
ดิบฮะ ดิบฮะ
เฮ้ยอ๋อชิ้นนี้มันไอ้นี่นิดนึงอะดิชิ้นนี้อะแต่ชิ้นนู้นมันโอเคแล้วอะครับโปรเจกต์
อ๋อมันหนาใช่ไหม ดูชิ้นนี้สิ
อ่า โอเคผมว่า
กินเลยไหม เฮ้ยผมกินเลยดีกว่าชิ้นเนี้ย
กินได้
เดี๋ยว
แต่ผมว่าโปรเจกต์ทำอาหารไม่รุ่งอะเดี๋ยวผมทำเองดีกว่า โปรเจกต์ไปซ้อมกอล์ฟไป
เลยครับ
เดี๋ยวผมเป็นคนย่างเองโปรเจกต์ไปซ้อมไปเนี่ย ตั้งตะข่ายให้เรียบร้อยละ อ๋อเรามีกระติกด้วยนะ
ติดน้ำ
อ๋อ เลมอนโซดามา
ของอันนี้ของโปรบูสิตอันนี้ของโปรบูสิตนะ ติดคอแล้ว
สเต็กหมูติดคอเนาะ เฮ้ยแล้วไอ้ตะข่ายข้างหลังนี่มัน โปรเจกต์ไปได้มายังไงฮะ
ก็ ยี่ห้อเลอบอนครับ
อ๋อยี่ห้อเลอบอน
เลอบอนนะครับ
อ๋อไอ้ที่เขาตอนนี้เขาหากันทั่วประเทศไทยเลยนะ
ก็ ใช่ ตอนนี้นี่คือ ตั้งแต่มีล็อกดาวน์แล้วก็นักกอล์ฟเนี่ยสนามกอล์ฟปิด
โอ้ ครับ
นะครับก็ไม่มีที่ตีก็ต้องซ้อมที่บ้านนะครับแล้วก็
อืม
ทางเลอบอนเนี่ยก็ได้ส่ง
ครับ
ตะข่ายมาให้ ผมและโบบุสินทดสอบ นะครับโอ้โหนี่หมูยังติดคออยู่เลยเนี่ย
อ่า อ่า
ขอกินน้ำทีนึง
ผมว่ากินน้ำหน่อยดีกว่า
โอ้โห โอเค
โอ้ชื่นใจนะครับ
ชื่นใจครับ นี่ก็เป็นวันแรกเลยนะ
อ่า
ที่กางตะข่ายตัวนี้
อ๋อที่เราจะมาตีกันเนี่ยวันแรกเลย
ยังไม่ได้ทดสอบเลยตีไปได้2ลูก
อ๋อสองลูก
2ลูกเอง
โอเค
นะครับโอเคเดี๋ยวให้โปรบูสิตย่างหมูเดี๋ยวโปรเจตซ้อมนะครับโอเค
อ่า อ่าโอเคเพราะโปรภูสิทธิ์ไม่ค่อยซ้อมเท่าไหร่นะช่วงนี้
อ๋อไม่ค่อยซ้อมออกคิว
ออกชิลนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้ครับ ครับผม
เดินป่าครับ เรามาเดินป่า
เดินป่ะ
อ๋อกระดูกฮะ
ตัดเนื้อออกกินกระดูกเหรอ
อ่า
เอา
เฮ้ยนี่
ได้เรื่อง อ้าวนี่ครับมีไส้กรอกแล้วครับไส้กรอกลมควันนะ
อืม
อื้อหือ
ก็ขนมปังโควิด
นม
ดีต่อนักกีฬาครับ ไส้กรอกผมเนี่ยไหม้ละ เอาไปเช็ดอันนี้หน่อย
โอ้ไส้กรอกน่ากินมากเลยอะ
อืม
เดี๋ยวสลับอันนี้มาไว้ข้างใน มันใกล้ๆสุกแล้ว
อืม โอเคสุกแล้วมั้งครับโปรเจกต์ผมว่า
น่าจะได้แล้วนะ
เอาไปใส่จานเลยครับ
สามอันเลยเนาะ
สามอันเลย เดี๋ยวก็จะเอาไปเสิร์ฟให้ป๊ากับแม่ทานนะครับ
อันนี้ก็ได้แล้วมั้ง
อันนี้ได้แล้วก็ได้ครับ นั้นยังครับ
ยังนะ
พลิกไว้ก่อนครับ โอเคครับไปซ้อมต่อได้แล้วครับ
ซ้อมต่อ นี่ครับลูกเมื่อกี้ ที่ตีก็ swing speed 109นะครับนี่
อืม
carry 180 ประมาณ280นะครับ total 314ก็หมายความว่า
ครับ ครับ
ลูกที่เข้าไปอัด กับตัวตะข่ายเนี่ย
อืม
มันแรงมากเลยนะ
อ่าฮะ
คือ เนี่ย ball speed มัน160เนี่ยให้คนไปยืนนี่ก็คือ ถึงตายเลยนะ
อืม ไม่เด้งออกด้วย
ไม่เด้งออก
อืม ก็แสดงว่าตะข่ายนี้มันเอาไว้ตรงไหนก็ได้เนาะ
ใช่
อืม
เห็นไหม
ต้องออกเสียงแล้ว
เอา
โอ้
ได้มาหน่อย
มาแล้วเว้ย 110
<laughs> โหคอแทบแตก
อืม
เนี่ย ดู คอแทบแตกได้เท่านี้
อืม นอนมาทั้งวันเนาะ
นอนมาทั้งวัน
ต้องมารีด speed
รี speed
ผมทนไม่ไหวแล้วโปรเจกต์
เอา เดี๋ยว
ทนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไปไหน
ต้องไปเอาอาวุธมาแล้ว
เฮ้ย โปรบูสิตทนไม่ไหวครับเห็น swing speed โปรเจกต์แล้วมันเดือด มัน110 109 110อยู่เงี้ยโปรบูสิตบอกไม่ไหวแล้วเอา driver มาแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโปรบูสิตจะโหดขนาดไหนนะครับโอ้โหเพี้ยนจริงๆ เอา เอา
ไหวแล้วครับ
เฮ้ยเดือดโปรเจกต์เหรอ เห็นโปรเจกต์อะไร110เหรอ110 speed ไม่ไหว
ไหว
เอา เดี๋ยว แม่เดี๋ยวตัวเลข มันผิดเพี้ยนนะต้องเป็นโพภูสิทธิ์นะครับภูสิทธิ์โอเคครับ จัดไป
วอร์มก่อนแล้วกันนะ
เอา warm ก่อนครับ warm ก่อนครับ ขำๆนะฮะดูนะครับ
อยู่ดีๆจะให้ย่างสเต็กมาแล้วมาตีเลยยังไง
เบาๆก่อน
เบาก่อนครับ
เบาๆก่อนเบาๆก่อน เบาๆก่อนนะ โอเค โอ้โหนี่เบาเหรอเนี่ย warm แล้วเหรอ
วอร์มครับ
เอา
เปิด boost แล้วเปิด boost แล้ว
เปิด boost แล้วเหรอ
เปิด boost
เอาครับ
เมื่อกี้ low boost
เมื่อกี้ low boost นะนี่ high boost เหรอ เอาแล้วครับ
เริ่มเปิด
high boost แล้วครับโปรบูสิตครับ โอ้โห กับตะข่ายเลอบอลนะครับ ตะข่ายเลอบอล124 speed นี่ครับระยะดูครับ โอ้โห แม่
กดนอนอีกตัวหนึ่งฮะ
กดนอนนะ
กดนอนอีกตัวหนึง
เอ้ย ถึงก็ต้องถอดแว่นแล้วเหรอ
ต้องถอดแว่นฮะกด
อ๋อคือไม่งั้นใส่แว่นนี่มันกลัวหลุด
เคยดูไหม The Fast ที่ โดมินิกโทเรโต้มันจะต้องมี แบบปลดอะไรของมันมันมาได้ตลอดเหมือนจะโดนแล้ว
อ๋อ อ๋อปลดล็อก
มันได้อีกก๊อกหนึ่ง
อ๋อได้ก๊อกหนึ่งโอเคครับนี่ก๊อกสุดท้ายยัง มา เอาละครับ ทายาทโดมินิกโทเลโต้นะครับ มาครับไปแล้ว โอ้โห สูสีกับเมื่อกี้อะ สูสีกับเมื่อกี้ครับ
สูสีเอาเดี๋ยวก็นี้
สูสีสูสี อ๋อ
จังหวะแซงมันก็ต้องมีแบบว่า
อ่า อืม
กูจะ โทโต้373นี่ โคเช็ดดูดิ โทโต้นะ
ไม่ธรรมดานะ
ตะข่ายยังเอาอยู่อ่ะ
ตะข่ายยังเอาอยู่ แล้วคนมันจะไปเหลืออะไรฮะเกี่ยวไหม
ball speed ดู ball speed ที่โดนตะข่ายก็คือ182เนาะ
นี่เรามีให้เลือก2 type เลยนะนักกอล์ฟของผมก็คือพวกนักกอล์ฟธรรมดาชิวๆ
อ๋อ
แต่ของโปรบูสิตนี่พวก สายโหด
บ้าพลัง
บ้าพลัง
นี่
นี่ ซูเปอร์แมนนี
ตัวแม่น่ี่ใส่เสื้อมาโดยเฉพาะเลย
โอเคครับ เมื่อกี้หัวไม้โดนพื้นมาฮะนะ
รออีก
เอา
โอ้ย
โดนจริงเลยนะ
จริงนี่ครับ
เฮ้ย
แม่ระวังกันด้วยฮะ
ระวังกันด้วยนะครับซ้อมบนพื้นปูนนะต้องระวังนะนี่มีเจิมไปหน่อยนะฮะ
แต่สะกิดไปหน่อยนะจะเร็วได้เร็วขึ้น
เอาเร็วขึ้นเหรอลู่ลมเหรอ โอเค จัดไป โอ้โห
โอ้เท่าเดิมเป๊ะเลยเหรอเจษ
เท่าเดิมเป๊ะเลยครับเพราะมันไม่จับครับ
เอ้า
<laughs> เอาใหม่ครับ
โอ้ผมก็ อุตส่าห์บี้แล้วนะ
เพราะมันไม่จับครับเมื่อกี้
อ๋อ เอา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้า
หนึ่ง
หนึ่งอ๋อพวก amateur ก็ต้องหนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ ต้องบอกว่าตามกฎแล้วไม่เป็นไรนะฮะสามารถเอาขึ้นมาตีใหม่ได้นะฮะ เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย โอ้ย บ้าบอ บ้าบอบ้าบอ เฮ้ย
385โโต้
นี่ เยอะสุดยัง385
น่าจะนะไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
เฮ้ยนี่ น่าจะไกลที่สุดตั้งแต่เคยรู้จักกันมาเลยนะ30 กว่าปีเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยคุณอยาก20 กว่าปีเอง
อ๋อ20 กว่าปี เอา130ไหม
สโลแกนเขาว่ามันต้อง130
อ๋อต้อง130เหรอเอาไป
ดูดีว่าไอ้ตะข่ายนี้มันจะ
เอาอยู่ไหมฮะ
เอาอยู่ไหม
โอเค
จะแกงไอ้ตะข่ายนี้เลยแหละว่าไอ้ที่เขาการันตีว่ามันได้เท่าไหร่นะ140อะไรเนี่ย ว่าเอาอยู่ดูดีว่า130มันเอาอยู่จริงเปล่า
อ๋อแบบขับ head speed 130ใช่ไหมโปนนท์เหรอใช่ไหม
ครับ ไม่ แน่ใจโปนนใช่โปนนใช่โปน
ไม่แน่ใจนะโปนนท์ใช่ไหม อ๋อโปนนท์แชมป์ตีไกลนะครับ
น โอ้ยเขา140กว่านะโปนน
นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าโปนนท์นี่เป็นเพื่อนกับญาติเราด้วยนะ ญาติเราที่อยู่ที่ใต้นะ
ใช่เขาไปเรียนที่อังกฤษด้วยกัน
เฉยเลยโลกกลมมากครับโปนนท์
โลกกลม แต่ผมว่าผมบี้โปนนแล้วล่ะ
เอาโปนนท์ก็200 กว่านะ ball speed นะ ดูครับ ตะข่ายเลอบอลตะข่ายเลอบอลเอาอยู่ไหม ตะข่ายเลอบอลโอ้โห
ค่อยๆรีดนะ
ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนี่ เมื่อกี้โปรบูสิตเคาะลูกไปมันยังจับเลย ฉลาดอะไรขนาดนั้น6 หลา นะครับโอ้โห เอา
ต้องรีบพลังต้องลูกเขียวแล้ว
ลูกเขียวเลยเหรอ
ต้องลูกเขียว
เอาละครับโปรบูสิตเขามีความเชื่อนะว่า ลูกเขียวนี่มันเร็วกว่าแรงกว่าไกลกว่านะครับ เอา ทำให้โปรเจกต์นี่แทบจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับตอนนี้ แม่เยี่ยมครับโอ้นี่เอเวอเรสต์โปรบูสิตเลยนะครับเนี่ย ตะข่ายเลอบอล ตะข่ายเลอบอลเอาอยู่ไหม โอ้โห โอ้โหภูสิต อะไรกัน โปรภูสิตเขาบอกว่าถ้าไม่130มันปิดคลิปไม่ได้นะฮะมันปิดคลิปเลอบอลไม่ได้โอ้ เฮ้ย130แล้ว เป๊ะเลย โอ้โห
ปิดได้ไหมอย่างงี้
ปิดได้ครับ
เลอบอลได้ไหม
เลอบอลได้อยู่
เอาอยู่นะ
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่นะท่านผู้ชมที่คิดว่า ตะข่ายมันเอาไม่อยู่เนี่ยผมทดสอบให้ดูแล้ว ว่ามันเอาอยู่
มันเอาอยู่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตะข่ายเลอบอลนะครับ อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าไงนะ
เจลโล่แขน
เจลโล่แขนอีกแล้วเหรอ
ให้รู้สึกว่าเราไม่ เกร็งที่กล้ามเนื้อแขนเลยให้รู้สึกแบบ
นี่คือแปลมาจากของไบซันเลยนะ
ใช่ แบบเป็นเยลลี่
เยลลี่เลยใช่ไหม โอ้โห
กล้ามเนื้อเรามันเป็นเยลลี่
พลิ้วๆนะพอแล้วนะวันนี้ พอยัง
last one
last one โอเค แล้วต้องลูกเขียวด้วยนะ โอ้โห คุณนี่มัน สุดๆจริงๆ
โดมินิกบี้กับไบอันมา
บี้กับไบอันมา
ตอนสุดท้าย ชิงจังหวะกันต้องมีกดนอต
ชิงจังหวะ กดนอตนะ
ไม่รู้เป็นไรนอตมัน
นอตมันจะแรงกว่าเขาตลอด
โอ้โหนอตมันจะแรงกว่าดอมนี่ถอยหลังมันยังชนะเลยอ่ะ
แล้วข้างๆต้องเบอร์ด้วยป่ะ
ข้างๆเบอร์
เบอร์แล้วก็คนดูมีตลอด
มีตลอดแล้วก็กลับมาจบที่เดิมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้
อันนั้นมันภาคแรกๆไงมันยังมึนๆอยู่
อ๋อภาคหลังๆไม่ขับรถกันแล้ว
อ๋อภาคหลังๆเป็นออกเป็นทางแอคชั่นนะ
โอ้โห จะสู้กันอย่างเดียวเลย
ต่อสู้ นี่
โอ้ฝากไปด้วยจัดติดลิน
อ๋อฝากไว้กับผู้กำกับของ The Fast ด้วยนะครับว่ามันหลังๆนี้มันไม่ได้แล้วนะฮะ
เรากลับมาที่
อ๋อกลับมาที่การตีของเราดีกว่าครับปิดคลิปครับ โอ้โหก็ยัง130ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหนี่เอเวอเรสต์คุณนี่มันดีขึ้นมาแล้วนะพูดถึงอ่ะ
เรียก รีดได้2ลูกติดนี่มัน
ไม่ธรรมดาแล้วนะก็ถือว่าทำซ้ำได้แล้ว
ก็คืออย่างเงี้ยเป้าหมายต่อไปก็คืออาจจะเป็น135
อันแน่
ก็คืออาจจะต้องทำร่างกาย มาบี้
พอเมื่อเช้าดูไบซันอ่ะ
เพราะว่า ใช่
คลิปเก่าอ่ะ คือมาถึงบอกวันนี้145ครับ head speed แล้วก็ลูกแรกๆก็
ลูกแรกๆมันเท่าไหร่
135 136แล้ว
โอ้โหนี่ไง
ชิวๆเลย
แสดงว่ามันต้องแข็งแรงกว่าเราอีกเยอะอะเราก็ต้อง
warm
work กับมันอีกเยอะอะเนาะ
เนาะโอเค ครับ
โอเค
เอาเดี๋ยวผมไปกินบ้าง หมูเหมือเย็นหมดแล้ว โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับตะข่ายเรือบอลครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับ Golfjetsup ครับผม เอา
เป็นไงครับโปรเจกต์ได้ทดสอบตะข่ายเรือบอลไป
ก็ สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ
อืม อือฮึ
4,900 นะครับแล้วก็ ตัววัสดุเนี่ยผมว่าคงทนแน่นหนา
อืม
นะครับ สามารถสั่งได้นะครับที่ทาง Facebook เลอบอนไทยแลนด์นะครับแล้วก็ Line แอดเลอบอนนะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับถ้า อยากจะติดต่อหรืออยากจะไปพูดคุย สอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับก็สามารถ add ไลน์เลอบอนไปได้นะครับโอเคครับ